สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเตรียมรับในส่วนของอากาศร้อนจัดนะครับกลับเข้าสู่หน้าร้อนอย่างแท้จริงถ้าดูจากในส่วนของลมที่พัดปกคลุมในช่วงนี้ก็จะกลายเป็นลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามวลอากาศเย็นก็จะเริ่มถอยร่นกลับไปนะครับ ส่งผลทำให้ ประเทศไทยมีอุณหภูมิไต่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสได้ในช่วงอีก สามถึงสี่ วันข้างหน้านี้ วันนี้เรามาดูในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับพยากรณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้จนกระทั่งถึงหัวค่ำวันนี้นะครับ ก็ระปากระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้นะครับ ข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพนะครับจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของ ตอนบนของประเทศต้องเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงของอากาศจากร้อนจากหนาวดีๆนะครับมาร้อนอีกรอบนะครับมาดูลักษณะสภาพอากาศภาคเหนือนะครับอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นจังหวัดกระบี่ตรังและก็สตูลครับฝั่งตะวันตกนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งตะวันตกนะครับ ในส่วนของคลื่นในทะเลนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในส่วนของ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนะครับยะลาและก็นราธิวาสนะครับทั้งหมดเจ็ดจังหวัดในโซนทางด้าน ภาคใต้ตอนฝั่งอ่าวไทยหรือว่าฝั่งตะวันออกนี่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสแล้วก็สูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของคลื่นในทะเล คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมวันนี้พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับหนึ่งกระบี่สองตรังสามสตูลสี่สุราษฎร์ธานีห้านครศรีธรรมราชหกพัทลุงเจ็ดสงขลาแปดปัตตานีเก้ายะลาแล้วก็สิบนราธิวาสทั้งหมดสิบจังหวัดนะครับ ส่วนทางด้านตอนบนของประเทศอุณหภูมิร้อนจัดนะครับโดยเฉพาะโซนภาคเหนือมีโอกาสที่จะแตะสามสิบองศาเซลเซียสได้นะครับ นี่คือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับเช้าวันนี้ แล้วก็วันนี้ มีไม่มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาปกติจะทำโมเดลแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ทั้งในส่วนของสีเหลืองนะครับหรือว่าสีแดงนะครับก็ ภาพรวมไม่มีนะครับในส่วนของ วันนี้แล้วก็มาดูในส่วนของคาดการณ์อากาศเจ็ดวันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเมื่อวานเป็นต้นมาจนกระทั่งถึง วันที่ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับ คาดหมายอากาศทั่วไประหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มีนาคมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือและภาคกลางในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ หลังจากนั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ นี่คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึงยี่สิบแปดนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงวันที่แปดนะครับคืนวันที่ยี่สิบแปดจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะแผ่ลงมา แล้วก็ในส่วนของ อากาศก็จะร้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือยี่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับประมาณวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับในส่วนของตรงนี้ สำหรับในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้านะครับยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้ามีนาคม ภาคใต้นะครับมีลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันนะครับ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงนะครับโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดมีนาคมขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานนะครับรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่ง หลังจากนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับนี่คือคาดการณ์เจ็ดวันในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาหลักๆนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงยี่สิบแปดมีนาคมนะครับอุณหภูมิจะร้อนจัดนะครับให้เฝ้าระวังการทำงานในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ระวังในเรื่องของโรคลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นซึ่งถ้าใครติดตามในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็แจ้งเตือนมาตลอดนะครับในเรื่องของพายุฤดูร้อนโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับยี่สิบเก้ามีนาคมจนกระทั่งถึงช่วง ต้นเดือนมีเมษายนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลักษณะอุณหภูมิวันนี้กันนะครับ ที่เรียกว่าอุณหภูมิร้อนนะครับ ในช่วง ประมาณเที่ยงนะครับดูอุณหภูมิประมาณเที่ยงวันก่อนนะครับหลายพื้นที่เฝ้าระวังอากาศร้อนนะครับ อุดรธานีสามสิบสององศานะครับนครพนมสามสิบสี่จังหวัดเลยสามสิบสองหนองคายและบึงกาฬประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส จังหวัดมุกดาหารนะครับสามสิบสององศาเซลเซียสกาฬสินธุ์สามสิบห้า ขอนแก่นสามสิบสององศานะครับชัยภูมิสามสิบสี่องศาเซลเซียส นครราชสีมาสามสิบสี่องศา มหาสารคามนะครับสามสิบสามองศาอุบลราชธานีสามสิบสามศรีสะเกษสามสิบสอง สามสิบสี่นะครับ บุรีรัมย์สามสิบสาม สามสิบสี่องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้านตะวันออกนะครับปราจีนบุรีสามสิบสี่สระแก้วสามสิบสามองศาเซลเซียส แล้วก็ชลบุรีสามสิบสองระยองสามสิบสององศาเซลเซียส จันทบุรี สามสิบสาม แล้วก็ตราด สามสิบสอง องศานะครับ ในขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครนะครับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิเริ่มไต่ระดับความร้อนนะครับ นนทบุรี สามสิบเจ็ด นะครับ ปทุมธานี สามสิบหก องศา พระนครศรีอยุธยา สามสิบห้า นะครับ นครปฐม สามสิบห้า องศาเซลเซียส ราชบุรี สามสิบห้า กาญจนบุรี สามสิบห้า องศาเซลเซียส สุพรรณบุรี สามสิบหก นะครับ ชัยนาท สามสิบหก องศาเซลเซียส ลพบุรี สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ทางด้านนครสวรรค์ สามสิบห้า องศาเซลเซียส พิจิตร สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ทางด้านอุ้มผางจังหวัดตาก สามสิบเอ็ด อำเภอเมืองตาก สามสิบหก นะครับ แล้วก็สุโขทัย สามสิบสี่ อุตรดิตถ์ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ลำปาง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านพะเยา สามสิบสาม เชียงใหม่ สามสิบสอง นะครับ นี่คือในช่วง สิบสองนาฬิกานะครับ ช่วงเที่ยงของวันนี้ ไปดูช่วงบ่ายสองนะครับ สิบสี่นาฬิกา สิบสี่ สิบห้านาฬิกาจะเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าโลกมีการคายความร้อนที่ดูดซึมไว้ในช่วงตอนเที่ยงออกมานะครับ จังหวัดเลย สามสิบสี่ องศาตรงนี้ สิบสี่นาฬิกานะครับ หนองบัวลำพู สามสิบสาม อุดรธานี สามสิบสาม นะครับ จังหวัดบึงกาฬ สามสิบสาม องศาเซลเซียส สกลนคร สามสิบสาม องศา กาฬสินธุ์ สามสิบหก นะครับ แล้วก็ขอนแก่น สามสิบสี่ องศา อำนาจเจริญ สามสิบห้า ยโสธร สามสิบห้า องศานะครับ ร้อยเอ็ด สามสิบสี่ ชัยภูมิ สามสิบหก องศาเซลเซียส นครราชสีมา สามสิบหก บุรีรัมย์ สามสิบห้า นะครับ สุรินทร์ สามสิบห้า องศา ศรีสะเกษ สามสิบสี่ อุบลราชธานี สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้าน สระแก้ว สามสิบห้า องศา ปราจีนบุรี สามสิบหก ฉะเชิงเทรา สามสิบหก องศา ระยอง จันทบุรี ตราด สามสิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบสอง องศานะครับ กรุงเทพนะครับ ร้อน สามสิบแปด องศา ปากเกร็ด นนทบุรีมีโอกาสทะลุ สี่สิบ นะครับ สามสิบเก้า องศา ปทุมธานี สามสิบแปด องศานะครับ พระนครศรีอยุธยา สามสิบเจ็ด อ่างทอง สามสิบหก สุพรรณบุรี สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็ชัยนาท สามสิบเจ็ด นะครับ กาญจนบุรี สามสิบเจ็ด องศา ราชบุรี สามสิบห้า เพชรบุรี สามสิบหก ประจวบคีรีขันธ์ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ นครสวรรค์ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์ สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศานะครับ พิษณุโลก สามสิบหก องศาเซลเซียส จังหวัดแพร่ สามสิบแปด องศา พะเยา สามสิบสี่ นะครับ เชียงใหม่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส แม่ฮ่องสอน สามสิบสี่ องศา ลำปาง สามสิบหก แพร่ สามสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นภาคเหนือ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศานะครับ อำเภอลองนี่ สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ อำเภองาวนี่ สามสิบหก เชียงม่วนพะเยา สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ น่าน สามสิบสี่ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็จะเริ่มไต่สูงขึ้นนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะในช่วง บ่ายๆนี่นะครับ สระแก้วสามสิบห้านะครับโซนนี้ปราจีนบุรีสามสิบหกองศาเซลเซียส แล้วก็สวนผึ้งสามสิบห้าองศานะครับ นครสวรรค์สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสชุมพรสามสิบสองนครศรีธรรมราชสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส อุณหภูมิจะเริ่มไต่สูงขึ้นเรื่อยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของฝนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิในช่วงหัวค่ำก่อนสิบ หกนาฬิกานะครับก็ยังร้อนจัดอยู่นะครับในช่วงสิบหกนาฬิกา อีสานตอนบนอยู่ที่สามสิบสาม สามสิบสี่องศาเซลเซียสนะเพชรบูรณ์นี่สามสิบหกนะครับหล่มสักขอนแก่นสามสิบสาม มุกดาหารอุบลราชธานียโสธรสามสิบสี่องศานะครับสุรินทร์สามสิบสี่ นครราชสีมาสามสิบห้าองศานะครับกรุงเทพสามสิบห้าพระนครศรีอยุธยาสามสิบหก นครสวรรค์สามสิบเจ็ดองศานะครับอุตรดิตถ์สามสิบห้า แล้วก็เชียงรายสามสิบเอ็ดเชียงใหม่สามสิบสองนะครับ แพร่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามสิบห้า สามสิบหกองศาเซลเซียสอยู่นะครับอุณหภูมิร้อน ประจวบคีรีประจวบคีรีขันธ์สามสิบนะครับแล้วก็เพชรบุรีสามสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีสามสิบเอ็ดนะครับโซนทางด้านภาคใต้จะเริ่มมีฝนนะครับเดี๋ยวไปดูฝนนิดนึงนะครับดูฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนนะครับ ดูแนวโน้มการเกิดฝนในช่วงเช้า อาจจะมีฝนได้เล็กน้อยโซนนี้นะครับจังหวัด พัทลุงนะครับพัทลุงนครศรีธรรมราชบางจุด ในช่วงเช้า แล้วก็หลังจากนั้นช่วงสายๆสิบ สิบเอ็ดนาฬิกามาดูช่วงเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงก็จะเริ่ม มีฝนนะครับในโซนทางด้านนี้นครศรีธรรมราชชะอวด พัทลุงทุ่งสงระโนดนะครับบางแก้วย่านตาขาวเมืองตรังสิเกา กระบี่แล้วก็ทางด้านภูเก็ตนะครับ บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีสิชล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับสงขลาควนเนียงหาดใหญ่ นาทวีสะบ้าย้อยยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ยังไม่เยอะนะครับตรงนี้ในช่วง ประมาณเที่ยงนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับนี่นะครับฝนก็เริ่มมาแล้วฝั่งตะวันตกฝั่งนี้มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยนะครับจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยเช่นเดียวกับระยองจันทบุรีตราด มีโอกาสเกิดฝนนะครับชลบุรีแต่ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้ฝั่งที่ติดกับทะเลนะครับ สุราษฎร์ธานีบ้านนาสาร ฉวางนะครับท่าสาราสิชนนครศรีธรรมราชนะครับชะอวดระโนด แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกระบี่นะครับกระบี่สิเกา ตรังย่านตาขาวนะครับย่านตาขาวควนโดน แล้วก็สตูลนะครับสตูล ฝั่งนี้จะเป็นนาทวีสะบ้าย้อยสะเดา จะนะนะครับปัตตานี ยะหายะลารามันนะครับบันนังสตา ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่พังงาระนองนะครับภูเก็ต นี่คือช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ ทางด้านระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็จังหวัดตาก แล้วก็เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนบางส่วน มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ มาดูช่วง สิบสี่ สิบห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกา แนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะฝั่งนี้ คุระบุรีตะกั่วป่าพังงานะครับภูเก็ต เมืองกระบี่เขาพนมนะครับอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง กันตรังนะครับ ตรังย่านตาขาวแล้วก็ทางด้าน ควนโดนนะครับเมืองสตูล สะเดา ทางด้านนี้นะครับ จังหวัดตรังแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝั่งอ่าวไทยก็จะเป็นทางด้านทุ่งสง ฉวางท่าสาราเมืองนครศรีธรรมราชบ้านนาสารนะครับสุราษฎร์ธานีดอนสัก ชะอวดนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นาทวีสะบ้าย้อย นาทวีสะบ้าย้อยนะครับแล้วก็ทางด้านเทพา เมืองปัตตานีนะครับยะลายะหา รามันลือเสาะ แล้วก็ศรีสาครนะครับทานโต อำเภอเบตงนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับช่วง สิบห้านาฬิกา แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกบางส่วนนะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เล็กน้อยเช่นเดียวกับจังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีจังหวัดตากแล้วก็ ทางด้านเชียงใหม่ บางส่วนนะครับเพชรบูรณ์มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เล็กน้อยนะครับถ้าดูจากในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นี่นะครับช่วงหัวค่ำ จันทบุรีระยองตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยแล้วก็ทางด้านประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับ สุราษฎร์ธานีภูเก็ตพังงานะครับกระบี่จังหวัดตรัง สิเกานะครับย่านตาขาวทุ่งสง ฉวางนะครับ แล้วก็ควนโดน สะเดานะครับสะเดาสะบ้าย้อยยะหายะลานะครับลือเสาะเมืองนราธิวาสอำเภอเบตงฝั่งนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองได้ แต่ดูจากตรงนี้ก็จะเน้นทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวัน ตกค่อนข้างจะมีฝนเยอะนะครับลมตะวันตกพัดเข้ามานี่นะครับ ทำให้บางพื้นที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้นะครับ แล้วก็พอไปดูช่วง สิบแปด สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นโซนภาคใต้ฝั่งนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน ไม่ว่าจะเป็นกระบี่นะครับเขาพนม หาดยาวทรายขาวนะครับสิเกา แล้วก็กันตรังนะครับย่านตาขาวเมืองตรัง ทางด้าน ทุ่งสงนะครับ ทุ่งใหญ่อำเภอฉวางโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ย่านตาขาวแล้วก็ทางด้าน ตรังนะครับ ควนโดนนะครับโซนนี้สตูลสะเดาสะบ้าย้อยยะหายะลา มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูในส่วนของลักษณะโมเดลตรงนี้ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับในช่วงนี้ ก็ ระวังรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ สองสาม วันที่แล้วนี่ร้อนเอ่อหนาวนะครับอากาศหนาวเลย พอวันนี้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนี้กลายเป็นว่าอากาศร้อนนะครับอุณหภูมิร้อนจัดนะครับก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้นะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชม ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ